เดี๋ยวนี้นะครับผมจะมาทำภาพรถนิ่งๆ แบบนี้ ให้กลายเป็น motion blur เหมือนรถวิ่งอยู่นะครับ แบบนี้ จะเป็นยังไงไปรับชมกันครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้นะครับปีเตอร์จะมาสอนทำ motion blur นะครับในโปรแกรม Photoshop ทำจากรถนิ่งๆ ให้ดูเหมือนรถวิ่งนะครับ เพราะบางทีเราถ่ายสถานการณ์แบบว่ารถมันนิ่งอยู่นะครับ แต่เราอยากทำให้มันดูเหมือนรถวิ่งนะครับ เพราะว่ามันจะได้ดูมีชีวิตชีวานะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเลยครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆก็ไปดูรูปที่เพื่อนๆถ่ายมานะครับ อย่างตอนนี้ผมก็ไปโหลดรูปจากเว็บฟรีมาจาก Pixabay นะครับอันดับแรกนะครับเราก็ต้องเลือกรถที่เราจะทำให้มันเป็น motion blur นะครับ อย่างผมก็จะเอา 4 คันนี้เลยนะ ขั้นตอนนะครับมาที่เครื่องมือ Lasso Tool นะครับ ถ้าเป็นคีย์ลัดก็ตัว L นะครับ เรากดแล้วแล้วเราเริ่มจากคันแรกเลยครับ คล้องไปได้เลย ไม่ต้องครอบมากนะครับ ให้อยู่ติดๆกับตัวรถหน่อย แล้วเราก็ Ctrl J ได้เลยทำอย่างนี้ไปทุกๆคันนะครับ Ctrl J ถ้าเป็น MacBook ก็ Command J นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็รวม layer เลยครับ ทั้ง 4 รูป เพราะว่าเราจะให้ดูเหมือนรถความเร็วเท่ากันนะครับ แล้วก็ Command E นะครับ รวม layer เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆมาที่ฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็มาที่ Blur แล้วก็เข้ามาที่ Motion Blur นะครับเราก็ปรับได้ตามใจชอบเลยครับ สามารถปรับองศาได้นะครับ แต่อย่างรถมันวิ่งเป็นแนวตรงเนาะ เสร็จเรียบร้อยก็ โอเคครับ ขั้นตอนทำง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วหลักการ motion blur นะครับ ก็สามารถทำได้ทั้งรถหรือไม่สิ่งของต่างๆ หรือคนก็สามารถทำได้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองทำที่คนดูนะครับ เครื่องมือกด L นะครับ อย่างอันนี้เราก็เหมือนแบบว่ารถมันจอดติดไฟแดงอยู่ครับ แต่คนเดินเราจะทำให้คนเป็นแบบ motion blur นะครับเราก็คุมไปได้เลย Ctrl J แล้วก็เอามารวม layer กันครับ เสร็จแล้วเหมือนเดิมครับ Filter Blur แล้วก็ Motion Blur นะครับ นี่ประมาณนี้ เพียงเท่านี้ครับเราก็สามารถเปลี่ยนจากวัตถุที่ดูนิ่งๆนะครับ สามารถทำให้เป็น motion blur ได้ง่ายๆนะครับ ด้วย Photoshop แล้วก็วิธีการก็คือทำง่ายมากนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับปีเตอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าปีเตอร์จะมาสอนทำอะไรนะครับ ฝากเพื่อนๆคอยติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปีเตอร์แล้วก็พวกเราชาวเทพแกดเจิตกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ